สวัสดีค่ะสาวชาวสาว ชาว Socialcam
น้องเป็น Socialcam เหรอคะ
วันนี้หิมะตก It's freezing cold today and it's snowing. นี่นะคะจะให้ดูบรรยากาศข้างนอก ไม่ต้องสังเกตที่สุด มันไม่เห็นอะไรเลย เห็นแค่ว่าพื้นเป็นขาวๆก็พอแล้วกัน วันนี้นะคะ ไม่รู้จะคิดว่าจะพูดอะไรดี พี่แก้มก็เลยบอกว่าให้สอนคำศัพท์ในการปวดท้องประจำเดือน เพราะว่าตอนนี้มีประจำเดือนอยู่ เพราะฉะนั้น this clip ก็จะ dedicate ให้กับสาวๆนะคะ ปวดท้องเมนนะคะ <laughs> จะดีเหรอคลิปคลิปนี้โพสเนี่ย It period นะคะ มีความหมายแปลได้สองอย่าง period แปลว่าจุดก็ได้ หรือแปลว่า คาบเรียนก็ได้ หรืออย่างก็แปลว่าเมนก็ได้ เออ ประจำเดือนก็ได้ค่ะ เออ <laughs> ไม่ควรจะใช้คำแรกนะคะ ควรใช้คำว่าประจำเดือน แต่ว่าเวลาปวดประจำเดือนนั้น ภาษาอังกฤษก็ว่า oh I'm having cramps C R A M P S cramps I'm having a severe cramps severe ที่แปลว่ารุนแรงมากๆ ก็บอกว่า โอ๊ย ปวดมากเลยอ่ะ I can't even move it's really bad แต่ว่าตอนนี้ชาก็พอจะ move ได้อยู่ มันไม่ใช่ถึงขนาดปวดแบบนอนไม่ได้นะ เอ้ย ไม่ใช่ ทำอะไรไม่ได้ ก็ยังออกมาเจอพี่แก้มได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ I'm having cramps เอ่อ แค่นั้นแหละ <laughs> ไร้สาระมากเลย <laughs> บ๊ายบาย